กล้องตัวนี้ก็คือกล้องของ Panasonic Lumix GH1 เป็นกล้องที่ดูเล็กนะครับแต่เป็นกล้องโปรเพราะว่าก็จะอัดแน่นไปด้วยคุณภาพโปรสามารถทำทุกอย่างไม่ว่าจะตั้ง
ดู
shutter speed รูรับแสงระบบ manual นะได้ทุกอย่างนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วที่สำคัญคือมันติดเลนส์ 14-140 มาด้วย
ครับ
ก็คือมีตั้งแต่เลนส์มุมกว้าง
กว้าง
ค่ะ
นะเลนส์ normal แล้วก็เลนส์มุมแคบ
อ๋
ครับ
ตัวนี้มี
อ
จอหมุนได้ด้วย
โอ้โหดีครับ
นะครับ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือกล้องตัวนี้เนี่ยมันถ่ายภาพวิดีโอได้ในระดับ Full High Def เลยทีวันนี้เราถ่ายภาพเคลื่อนไหวนะครับซึ่งเป็นการ
ครับ
ค่ะ
แสดงเนี่ยนะครับ
ใช่ครับอาจารย์
วิธีการเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นด้วยการปรับ shutter speed ก่อนนะครับเราจะใช้โหมดที่เราเรียกว่าโหมด
ครับ
S
อ๋อหมวด S นะคะ
S ที่ย่อมาจากคำว่า speed หรือ shutter speed นะครับ
อ๋อ speed และ shutter speed ครับ
อ๋อ speed
ดูที่จอนะครับที่ด้านล่างนะครับจะ
ครับ
ค่ะ
มีสีเหลืองๆขึ้นมาอันนี้คือสัญลักษณ์ของตัวเลข
อ๋อ
shutter speed ในที่นี้เนี่ยเนื่องจากเป็นการแสดงมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาเราต้องการหยุดความ
ค่ะ
ครับ
เคลื่อนไหวให้นิ่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปิด
ครับอาจารย์
speed เร็วก็คือผมกะไว้ที่ประมาณสัก
250
250 น่าจะเอาอยู่เสร็จแล้วนะครับ
250 นะคะ
เราเปลี่ยนโหมดจากการถ่ายทีละภาพเป็นถ่ายทีละหลายๆรูป
อืมดีครับ
นะเป็น continuous mode นะครับตรงเฟืองเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกัน
อ๋
อ๋
นะเพราะฉะนั้นเวลากด
อ
อ
ชัตเตอร์ปั๊บก็จะยิงปั๊บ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 หลายรูปเลย
ปั๊บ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 
อือหือสะใจมากๆเลย
และท้ายสุดเรื่องของระบบการหาระยะชัด
ใช่ครับอาจารย์
เราจะเปลี่ยนเป็นระบบการหาระยะชัดแบบต่อเนื่อง
อ๋อฮะ
แบบต่อเนื่อง
นี่ตรงนี้ปกติเป็น AFS ก็เปลี่ยนเป็น AFC ก็คือ AF แบบ continuous ก็คือวัตถุเคลื่อนไหวใช่ไหมตัวแบบเคลื่อนไหวเนี่ยการแสดงนักแสดงก็เคลื่อนไหวปั๊บกล้องก็หาระยะชัดไปตามวัตถุไปตามตัวแบบด้วย
อ๋อ ค่ะ โอ้โห
โอเคครับอาจารย์งั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูการแสดงกันดีกว่าครับ
ใช่ค่ะหนูก็พร้อมค่ะ
ครับ
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลายบันทึกทุกภาพด้วยหัวใจความสุขที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห